ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระวิสุทธิญาณเถระ หรือหลวงพ่อสมชาย ฐิตวิริโย พระเถระสายวิปัสสนากรรมฐาน อดีตประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี ทายาทธรรมหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บูรพาจารย์สายพระป่า มีนามเดิมว่า สมชาย มาติยาภักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปีพุทธศักราช 2468 ที่หมู่บ้าน เหล่างิ้ว ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด อายุ 19 ปี บรรพชา ที่วัดป่าศรีไพรวัน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ช่วงปลายปีพุทธศักราช 2484 ได้ยินกิตติศักดิ์ของหลวงปู่มั่น จึงไปฝากตัวเป็นศิษย์ที่วัดป่าบ้านหนองผือ จังหวัดสกลนคร ในระหว่างที่พำนักอาศัย ศึกษาปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงปู่มั่น ใช้ความเพียรต่อการปฏิบัติสมาธิอย่างยิ่งยวด ตลอดจนอุปถากครูบาอาจารย์ โดยไม่บกพร่อง อายุครบ 21 ปี เข้าอุปสมบทที่วัดศรีโพน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2489 มีพระธรรมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่ฟั่นอาจาโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่กงมา เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายา ฐิตวิริโย มีความหมายว่าผู้ตั้งมั่นในความเพียร หลวงพ่อสมชายถือเป็นศิษย์รับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่มั่น ครั้งหนึ่งเคยบีบนวดถวายหลวงปู่มั่นเป็นเวลานาน เกิดความคิดว่าเราไม่ได้นอนมา2 วัน 2 คืนแล้ว พรุ่งนี้ต้องเดินทางไกลไปหนองคาย ในขณะที่กำลังคิดอยู่นั้น หลวงปู่มั่นพูดสวนขึ้นมาว่าจะไปพักก็ได้นะ สังขารร่างกายอย่าหักโหม พรุ่งนี้ต้องเดินทางไกล หลวงพ่อสมชายแปลกใจว่าคำพูดของท่านตรงกับความคิดพอดี ทำให้มั่นใจว่าหลวงปู่มั่นทราบวาระจิตด้วยญาณสมาธิ เกิดความปิติอิ่มเอิบ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ตั้งหน้าตั้งตาบีบนวดหลวงปู่มั่น พลางคิดว่าเราจะต้องศึกษาวิชาแบบท่านให้ได้ พอท่านคิดจบ หลวงปู่มั่นพูดสวนความคิดขึ้นมาทันทีว่า ตั้งใจเอาแน่หรือ เมื่อได้ยินคำพูดของหลวงปู่มั่นดังนี้แล้ว ทำให้เชื่อแน่ว่า อภิญญาสมาบัติมีจริง วันรุ่งขึ้นได้กราบลาหลวงปู่มั่น ออกไปแสวงหาที่บำเพ็ญตามป่าเขา สถานที่ธุรกันดาร เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด โดยความวิริยะและอดทนเป็นเลิศ ครั้งหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2501 หลวงพ่อสมชายได้อยู่จำพรรษาปฏิบัติธรรมที่วัดเขาสายัน โดยท่านไม่ได้ฉันภัตตาหาร 15 วันติดต่อกัน และถือเนสัชชิกังคะ คือไม่เอนกายลงนอนทั้งคืน บางครั้งเป็นเดือน ช่วงกลางวันหลวงพ่อสมชายยังสามารถช่วยงานทางวัดได้ สามารถแบกปูนครั้งละ2 ลูก ขึ้นไปบนเขาเพื่อสร้างโบสถ์วิหาร จนกลายเป็นเรื่องน่าประหลาดว่า หลวงพ่อเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ถ้าไม่ใช่ผลแห่งสมาธิจิต นอกจากจะเป็นศิษย์รับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นแล้ว ท่านยังฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ฟั่นอาจาโล หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่อ่อน หลวงปู่จิริปุณโญ หลวงปู่ลีลา และพระวิปัสสนาจารย์ชื่อดังอีกหลายรูป โดยความเป็นพระสงฆ์นักปฏิบัติ ออกธุดงควัตรตามป่าเขาลำเนาไพรไปทั่วทุกหนแห่ง หลังจากนั้นท่านได้ธุดงค์มาที่จังหวัดจันทบุรี และสร้างสำนักสงฆ์เขาสุกิมขึ้น จนมีความเจริญรุ่งเรืองดังที่เห็นในปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2542 หลวงพ่อสมชายมีอาการอาพาธด้วยโรคหัวใจ และต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช โดยคณะแพทย์ตรวจพบว่าหลวงพ่อมีอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ ต่อมาสุขภาพของหลวงพ่อทรุดลงหนักเป็นระยะต้องเข้าโรงพยาบาลวิชัยยุทธเป็นประจำ ในปีพุทธศักราช 2545 มีอาการอาพาธหนักจนคณะแพทย์ต้องผ่าบายพาสหัวใจและล้างไตมาตลอด กระทั่งปลายปีพุทธศักราช 2547 อาการอาพาธด้วยโรคหัวใจ มีอาการทรุดลงหนัก เหนื่อยหอบ และต้องล้างไตถี่ขึ้น ท้ายที่สุดเวลา 10:40 น.วันที่ 18 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2548 จึงมรณภาพอย่างสงบด้วยวัย 80 ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่